สวัสดีค่ะ ดิฉันทีม Walker doremong ค่ะ จากมหาวิทยาลัยบูรพา วันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอสินค้านะคะ ก็คือ Smart Posterior Walker ค่ะ Smart Posterior Walker ของเรานะคะ ก็คือ Posterior Walker นะคะสำหรับเด็กนะคะ เด็กสมองพิการที่มีปัญหาทางด้านการเคลื่อนไหวค่ะ ซึ่งจุดเด่นนะคะก็จะมี1นะคะการปรับระดับความสูงนะคะ ที่สามารถปรับได้อย่างหลากหลายสะดวก อีกทั้งนะคะยังเป็นระบบอัตโนมัติในการปรับด้วยค่ะ และก็เรานะคะก็จะมีระบบ มอเตอร์นะคะที่ติดอยู่บริเวณล้อนะคะ เมื่อเด็กนะคะมีอาการล้านะคะ เจ้าตัวมอเตอร์นี้ค่ะก็จะทำการทำงานช่วยให้เด็กนะคะ เดินได้สะดวกง่าย และก็ลดแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ ลูกค้าของพวกเรานะคะเราก็จะมองเป็นกลุ่มผู้ปกครองนะคะของเด็กสมองพิการ แล้วก็ศูนย์หรือว่าโรงเรียนศึกษาพิเศษค่ะ ค่ะโดย Smart Posterior Walker ของเรานะคะ แตกต่างจาก ตัวอื่นยังไงแตกต่างถ้าเมื่อเรานะคะนำมาเทียบกับตัว Posterior Walker ทั่วไปนะคะ ก็จะพบว่ามีการปรับระดับความสูงนะคะ ที่ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าเป็นระบบอัตโนมัตินะคะในการปรับระดับความสูงค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาอีกต่อไป และเมื่อเรานะคะนำมาเทียบกับตัว Space Walker นะคะ ก็จะพบว่าตัวนี้นะคะก็จะมีทั้งล้อมอเตอร์นะคะ ที่เป็นระบบช่วยเดินนะคะ ช่วยลดอาการล้าอีกทั้งยังมีการปรับระดับความสูงเนี่ยแล้วก็ราคานะคะยังต่ำกว่าอีกด้วยค่ะ ก็สุดท้ายแล้วก็ในส่วนของตัว Posterior Walker Smart Posterior Walker ของเรานะคะ ยังมีระบบ รักษาความปลอดภัยนะคะ ก็คือล้อนะคะจะไปทางด้านหน้าได้อย่างเดียวค่ะ จะไม่ย้อนกลับมาทางด้านหลังนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันได้ค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็ขอฝากทีม Walker doremong ไว้ด้วยนะคะ Smart Posterior Walker เดินด้วยกัน เดินด้วยใจ ดูแลและใส่ใจตลอดทาง ขอบคุณค่ะ